อีฉันแปลกใจว่าคนเป็นรัฐบาลเนี่ย คุณไม่ควรต้องมานั่งตอบโต้ฝ่ายค้าน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฝ่ายค้านน่ะยังไม่ได้อภิปรายเลย แล้วคุณน่ะจะมาบอกได้ยังไงว่าให้รอฟังนายกชี้แจงเตรียมไว้หมดแหละเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเขาจะอภิปรายอะไร
อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่บอกว่าหลงประเทศหลงอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่
หลงวาทกรรมเอออะไรเงี้ยคือมันยังไม่ได้เกิดขึ้น
ถูก คือ มันยังไม่เกิดขึ้น
เออ
เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเขาหลงประเด็นหลงประเทศหลงใดๆอะไรเนี่ยเพราะว่าเขายังไม่ได้อภิปรายเลย
คือโปสเตอร์เนี้ยมันอาจจะต้องมา ตอนหลังอภิปรายปะ
เออ
มันเป็นไปได้ไหม
ใช่อาจจะอภิปรายไปแล้วสักวันหนึ่งอะ
เออ
แล้วปล่อยอันนี้พอเข้าใจได้โอ้ที่อภิปรายมาทั้งหมดแย่มากซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาเขาทำได้
เออว่ะ เออเออ
หลงประเด็นหลงประเทศหลงตัวเองอันนี้ได้
แต่ how คืออันนี้มึงยังไม่รู้เลยว่าเขาจะพูดอะไรกัน
อันนี้คือ มันยังไม่เกิดขึ้นคุณรู้ได้ไงคุณเห็นแค่โปสเตอร์
เออ
teaser ของเขาเองแบบว่าซึ่งจะบอกว่าอันนี้ก็หลงประเทศแล้วเหรอหลงไปประเทศ อิตาลีเพราะว่าเป็นมิเกลันเจโลเป็นภาพ Creation of Adam หรอหรือยังไงอะไรแบบนี้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าถ้าดิฉันเป็น
เออ
ที่ปรึกษายุทธศาสตร์สื่อของพรรคเพื่อไทย
อืม
ดิฉันคิดว่าเราควรจะมีธีมของตัวเองไปเลยอย่าคิดธีมเพื่อตอบโต้ฝ่ายค้านเพราะเราเป็นรัฐบาล คือฝ่ายค้านตอบโต้รัฐบาลยังเป็นเรื่องเข้าใจได้คือแต่รัฐบาลไปค้านฝ่ายค้านอีกทีเนี่ยมันแปลก ถูกว่า
เออเออ
เราอ่ะควรจะมีธีมเป็นของเราเองเลยแบบอะไรก็ให้คิดก็แบบว่า
ซอฟต์พาวเวอร์
มั่นใจพรรคเพื่อไทยเศรษฐกิจไปต่อแน่หรืออะไรก็ว่าไปรู้ไหมแล้วมีธีมเป็นของตัวเองว่า
เออ โอ้เมื่อกี้ตอนคุณชอบพูดเนี่ยผมรู้สึกเหมือนแพทองธารมาพูดตรงหน้าผมเลย
ให้ติดตามการ แถลงมั่นใจได้ 100% นี่เป็นโอกาสทองนายกจะได้ชี้แจงอะไรก็ว่าไปอะไรก็ว่าไปเราก็มีธีมของเราเองได้แต่ว่าไม่ใช่ธีมที่มาตอบโต้ฝ่ายค้านที่ยังไม่ได้อภิปรายอะไรเลยแล้วคุณจะไปตอบโต้เขาทำไมในเมื่อเขายังไม่อภิปราย
เออ อืม มันเข้าได้ไหมกับแฮชแท็กฤดูร้อนเนี่ย
คำว่าฤดูร้อนเนี่ยจริงๆอ่ะร้อนมา 2-3 อาทิตย์ละ ร้อนมาอ่ะ ทำไมวันนี้เราพูดกันไม่มีเส้นเรื่องเลยวะคือกลับไป
ไม่มีเลย <laughs> ไม่เราแบบชวนคุยกันไปเรื่อยๆไง
ที่ประเด็นแรกเริ่มของเราว่าที่คุณโบ๊ทไล่อ่ะมันมีปัญหาเยอะมากใช่ไหม
เออ เออ ใช่
ตั้งแต่ว่า
มันดูวายวอด
ทำไมจะอภิปรายนายกไม่อภิปรายนายกในความเป็นจริงเนี่ยฝ่ายค้านเขาจะอภิปรายใครเป็นเรื่องของเขาคืองานอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นงานของฝ่ายค้านเขาจะอภิปรายกี่คนนายกหรือรัฐมนตรีหรือป้าหรือบออะไรเป็นเรื่องของเขาเนาะ
อืม กี่วันเขาก็น่าจะรู้มากกว่า อืม
เรื่องวันเนี่ย คุณโบ๊ทก็เป็นนักข่าวมานานเหมือนกันนะพอสมควรมันเคยมีปัญหาเรื่องวันด้วยเหรอวันอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะ
มันก็ไม่เห็นมีใครมางงแงอะไรกันแบบนี้ไหม
ไม่มีมันไม่มีใครแม้แต่รัฐบาลประยุทธ์ก็ไม่ได้มีใครมาเนี่ยโอเคมันอาจมีการต่อรองเรื่องปกติอยู่แล้วว่าต่อรองว่าเอากี่วันกี่วันแต่มันไม่เคยเป็นประเด็นขนาดนี้เลย
อืม
ถูกไหมเราลองนึกย้อนกลับไปดิมันมีครั้งไหนวะที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะมันเป็นประเด็นตั้งแต่เรื่องชื่อยติยันวันที่จะมีการอภิปราย มันอะไรขนาดนั้นคือมันเห็นได้ชัดเจนว่าเรือดูร้อน
อืม
ร้อนไปหมดร้อนแบบว่าทำไมอภิปรายนายกคนเดียวด้วยนี่นั่นอะจบไปเรื่องอภิปรายก็ยังไงกูก็จะอภิปรายนายกคนเดียวคนก็บังคับไม่ได้อยู่แล้วไง
อืม อืม
ร้อนว่าโอ้ไปเก้เสียกับภูมิใจไทยบอก ได้เอาเลยก่อนหน้านี้บอกกูเกลียดเสียกับเพื่อไทยพอไปนายกกูเกลียดเสียกับภูมิใจไทยต่อไปกูไปเกลียดเสียกับประวิตรกูเดี๋ยวไปทั่ว
เออ รวมไทยสร้างชาติอีกที
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ